อันนี้เป็นการที่บุคคลระดับรัฐมนตรีของจีนเนี่ยมาเมืองไทยและมาหารืออย่างจริงจังนะ กับทางกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชไซเบอร์เนี่ยสอทนี่แหละ ซึ่งพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยผู้บัญชาการของสอทเนี่ยได้ต้อนรับนะครับรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนนะมรลีชงยี่เนี่ย เพราะว่าเขามาพร้อมทีมงานสิบห้าคนนะมาหารือเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับการประสานความร่วมมือในการจัดการกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมานะโดยจีนเนี่ย ได้เสนอข้อตกลงร่วมกันกับประเทศไทยนะครับ ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดีและมีการส่งมอบข้อมูล แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับทางการไทยด้วยนะที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และก็ขอความร่วมมือให้ไทยจับกุมหัวหน้าแก๊ง ที่อยู่ในประเทศไทยโดยเร็วนะครับ โดยขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังขอความร่วมมือในการติดตามคดีของชิงชิงนี่แหละครับโดยขอให้จับกุมผู้ต้องหาในกระบวนการที่หลอกลวงชิงชิงที่เหลืออีกกว่า ยี่สิบ คนเออเนี่ยเราก็รู้จากการประชุมเมื่อวานเนี่ยว่าโอเคชิงชิงได้กลับไปแล้วก็จริงนะคุณรอนแต่ว่าคนในกระบวนการที่หลอกลวงมาเนี่ย จีนก็บอกเลยก็บอกยังเหลือ ยี่สิบ กว่าคนที่ยังไม่ได้จับกุมก็รู้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นขอให้ประเทศไทยเนี่ยช่วยจับกุมด้วยและก็ส่งตัวคนเหล่านี้กลับไปดำเนินคดีที่เมืองจีน และก็ขอบคุณตำรวจไทยที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ผู้ที่ถูกกักตัวในเมียนมาในสามจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่มีการหลอกลวงกันเนี่ยนะครับนะซึ่ง ทาง จีนเนี่ยก็ยังบอกอย่างนี้ด้วยนะคุณรวันบอกว่า ขณะนี้ กระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนเนี่ยนะ พบว่ามีสามสิบหกกลุ่มแก๊งคนจีนที่สำคัญนะ ที่เข้ามาหลอกลวงในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องกว่า หนึ่งแสนคนเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยนะร่วมมือกับจีนในการดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่งพลตำรวจโทไตรรงค์ก็เสนอนะให้มีการตกลงทำข้อตกลงร่วมกันในการ จัดชุดทำงานระหว่างไทยกับจีนนะครับโดยเฉพาะกับทางบชสทเนี่ยนะครับแล้วกระทรวงความมั่นคงของจีนด้วยพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมการหลอกลวงของคนร้ายนะครับที่เข้ามาถือว่าเป็นกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาตินะครับพร้อมกันนั้นก็ยังขอความร่วมมือจากจีนในการ ดำเนินการ มุ่งเป้าไปที่เขาเรียกว่าอะไรบอสนะบอสชาวจีนที่เป็นพวกนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นจีนเทาเนี่ยนะครับและผู้จัดการชาวไทยในที่ทำงานร่วมกันด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับระดับรัฐมนตรีเข้ามาเยือนเมืองไทยนะคุณรวัฒน์แล้วก็มาหารือ โดยตรงเลย หลังจากนี้ก็ต้องตามดูต่อไปนะครับว่า ไอ้คนที่ยังจับไม่ได้ ยี่สิบ กว่าคนที่จีนก็บอกเนี่ยรวมทั้ง สามสิบหก กลุ่มแก๊งคนจีนที่เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยและก็ในประเทศอาเซียนเหล่านี้ จะจัดการขุดรากถอนโคนได้หรือไม่นะครับ
อืมนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะคะมีรายงานข่าวคือหลังจากที่มีข่าวว่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงความมั่นคงของจีนหลิวจงอีเนี่ยจะไปลงพื้นที่แม่สอดนะคะมาติดตามนะคะเรื่องของการปราบปรามนะคะพวก
ครับ อืม อืม ครับ
แก๊งจีนเทาทั้งหลายแล้วก็จะไปช่วยคนจีนที่มีข่าวว่าคนของเขาเนี่ยยังอยู่ที่ฝั่งเมียวดีของพม่าเนี่ยอีกประมาณร้อยกว่าคนนะคะหนึ่งร้อยหกสิบคนโดยประมาณนะคะก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะคะล็อตแรกเนี่ยนะคะมีรายงานข่าวนะคะนี่อ้างอิงจากเพจของ
อืม ครับ อืม ครับ
The Reporters นะคะซึ่งก็ค่อนข้างเกาะติดสถานการณ์
อืม
ปัญหาประเด็นข่าวการค้ามนุษย์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะบอกว่ามีการประสานงานจากกองกำลังกะเหรี่ยง
ครับ
บี จี เอฟ นะคะซึ่งก็เป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลอยู่ใน
อืม
ฝั่งตรงข้ามนี่แหละคุณวิเชษฐ์ที่จีนเขาจีนเทาอะนะคะที่เขาไปทำ
อืม
ธุรกิจนะคะชเวโกโกเคเคพาร์คอะไรนี่แหละก็อยู่ภายใต้นะคะ
อืม
พื้นที่ของ
อืม
บี จี เอฟ นะคะก็คือกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ เนี่ยนะคะกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงโดยพันเอกหม่องชิตูเนี่ยนะคะบอกว่า
ครับ อืม
จะมีการส่งมอบเหยื่อที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะจาก คนที่อาจจะถูกหลอกลวงไปทำงานที่ฝั่งนู้นเนี่ยนะคะจะส่งกลับมาให้นะคะมาส่งที่
อืม
พรมแดนนะคะที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองจะส่งกลับมา
อืม
สี่สิบแปด คนในวันพรุ่งนี้นะวันตรุษจีนเหมือนกันนะต้องคอยติดตามกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของผลพวงนะจากการที่เราคงจะไม่พูดถึงคนที่
อืม อืม ครับ อืม ครับ
รับผิดชอบอยู่ในพื้นที่แล้วแบบไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรเลยเหรอก็มีผลแล้วนะคุณวิเชษฐ์มีการเด้งตำรวจ
อืม อืม เออ
นะคะระดับผู้กำกับนะในพื้นที่นะคะในพื้นที่จังหวัดตากนะคุณวิเชษฐ์นะคะในพื้นที่ทั้งแม่สอดพบพระ
อืม ครับ อืม
แล้วก็แม่ระมาดเด้งเข้าไปประจำที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกมีผลตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็มาจากคำสั่งของทางพลตำรวจโทกิตติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
อืม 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 อืม
นะคะมีคำสั่งย้ายนะคะพันตำรวจเอกพิทยากรเพชรรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากนะคะอันนี้ตากหมดเลยนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชายแดนหมดเลยพันตำรวจเอกฉัตรชัยคำยิ่งอันนี้เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ
อืม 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 อืม
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งพันตำรวจเอก
ครับ
ธรรมพงษ์เพชรพิรุณเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดสามสามพื้นที่เลยคุณวิเชษฐ์นะคะแม่สอดพบพระแล้วก็ตาก
อืม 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 ครับ
ให้ไปประจำที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ตั้งแต่
อืม
เมื่อวานนี้แล้วเป็นต้นไปนะคะยี่สิบเจ็ดคำสั่งมีผลตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกรา
อืม อืม
นะคะแล้วก็ยังมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
กรณีที่มีสื่อโซเชียลเผยแพร่ข่าวนักท่องเที่ยวมาถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมาเมืองไทยและหายตัวเข้าไปในบริเวณชายแดนเมียนมามีการลักลอบข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของสามสภ.นี้นะคะ
อืม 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 ครับ
โดยเหตุผลในคำสั่งของการย้ายผู้กำกับสามนายนะนี่นี่เรียกได้ว่าเป็นการ
อืม
เชือดไก่ให้ลิงดูแล้วแบบคุณวิเชษฐ์
อืม
บอกว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายและจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ครบ
อืม
ครบถ้วนในทุกด้านนะคะก็ตั้งรองนี่แหละรองของทางตำรวจภูธรเนี่ยนะคะไปประจำที่ทั้งสามสถานีตำรวจภูธรแทนนะคะ
อืม อืม อืม
ก็เป็นว่านะคะใน การมีคำสั่งนี้นะคะตัวของทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเมื่อวานก็ไปประชุมนะคะ
ครับ อืม
ในการเข้มงวดกวดขันนะดิฉันว่าก็อาจจะเรื่องของรับรัฐมนตรีจีนด้วยเนาะเดี๋ยวเขาจะไปแถวนั้นนะคะก็บอกว่าให้ทำงานนะให้เข้มงวดปวดกวดขันเรื่องของความปลอดภัยนักท่องเที่ยวป้องกันการค้ามนุษย์การหลอกลวงอะไรกันต่างๆนะคะก็บอกว่าโอ้โหบรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเลยทีเดียวนะคุณวิเชษฐ์นะคะก็เอาเป็นว่า
อืม น่าจะอย่างนั้น อืม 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 อืม
ในสถานการณ์หลังจากที่มีการเข้มขึ้นมาต้องบอกเลยนะเป็นอานิสงส์ของ
อืม อืม
กรณีของซิงซิงเลยนะหวังซิงซิงเนี่ยมันทำให้เรื่องที่แบบเหมือนเห็นกันทุกเมื่อเชื่อวันเพียงแต่ว่าไม่มีใครไปเอาเรื่องเอาราวแบบจริงจังเนี่ยคุณวิเชษฐ์พอเริ่มมีข่าวใหญ่นะคะมันสั่นสะเทือนกันไปเยอะเลยทีเดียวเขาบอกว่าสถานการณ์นะคะตามที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกพลตำรวจโทกิติศักดิ์ท่านไปประชุมแล้วไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะบอกจากการมีการคัดกรองตั้งแต่รถยนต์สนามบินมีการลดจำนวนลงของชาวต่างชาติที่มาแม่สอดจังหวัดตากคือ
อืม เออ ครับ อืม เรา อ๋อ มันดีขึ้น
คือเขาบอก บางทีไม่รู้จะไปเที่ยวอะไรเขาก็ถามถามบอก
เออ
จะมาเที่ยวแม่สอดมันจะแบบมากันคึกคักขนาดนั้นเหรออันนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่มาโดยไม่รู้อิโนอิเนส่วนหนึ่งก็อาจจะตั้งใจนะคุณเชษแต่เห็นบอกว่าที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคือพวกไม่รู้อิโนอิเนเพราะเขาก็ไม่มี
อืม เออ อืม อืม ใช่
ข้อมูลว่าสภาพแวดล้อมของการที่เขากำลังจะข้ามไปสู่แดนสีเทาเนี่ยมันต่างกันยังไงกับการที่เราอยู่ที่ชายแดนไทยเนี่ยนะ
อืม อืม ใช่
ก็บอกว่าแต่มันก็ทำให้พอเข้มงวดถามซักมีป้งมีป้ายเตือนนะย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าไปทำไมรู้ไหมว่าฝั่งตรงนั้นจะไปเที่ยวตรงไหนเหรออะไรเงี้ยก็บอกว่า
อืม อืม อืมอืม
ทำให้จำนวนชาวต่างชาติเนี่ยที่จะผ่านแม่สอดจังหวัดตากไปเนี่ยนะหลายคนก็สิ้นสุดเส้นทางตรงนั้นเลยงั้นก็กลับ
อืม อืม
ไม่ข้ามไปต่อนะคุณวิเชษฐ์เพราะบางคนเนี่ยข้ามไปยังไงแล้วก็ไม่รู้อย่างที่บอกพอมันมีเรื่องของฟรีวีซ่ามัน
เออ
track ไม่ได้ไงว่าเขามาแล้วเขาจะไปไหนต่อใช่ไหมเออเขาก็มีอิสระในการเที่ยวบางทีเขาอาจจะหายไปตรงชายป่านะมีเรือมารับอะไรแบบนี้นะคะก็บอกว่า
อืม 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 เออ
หลายคนตัดสินใจเดินทางกลับนะคะก็บอกว่าเขาก็จะเข้มงวดแบบนี้กันไปนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติมาตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และการหลอกลวงไปเป็นสแกมเมอร์อย่างต่อเนื่องค่ะ
เออ อืม อืม การเด้งสามนายตำรวจเนี่ย
อืม
น่าจะเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้แหละคุณเรื่องการข้ามแดนนี่แหละเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมีข่าวว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันแล้วบอกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในสามอำเภอสามสามผู้กำกับที่โดนเด้งเนี่ย
ค่ะ
มันมีด่านที่จะข้ามไปยังฝั่งเมียนมาห้าสิบเก้าจุดด้วยกันซึ่งเป็นประเด็นปัญหามากว่าห้าสิบเก้าจุดเนี่ยมันดูแลกันไม่ดีหรือมันอาจจะปล่อยให้มีการข้ามไปโดยที่ว่าไม่มีการเข้มงวดกวดขันหรือเปล่าก็เลยเป็นที่มาของโดนซะก่อนเลยทั้งสามคนเนี่ยนะครับเพื่อให้เห็นว่าเออไทยเอาจริงนะ จีนก็จะได้เห็นไงรัฐมนตรีช่วยด้านความมั่นคงสาธารณะจะได้เห็นว่าอ๋อไทยก็มีการจัดการจริงนะแต่ว่าจะจริงได้ขนาดไหนอย่างไรต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ต้องรอดูต่อไปแต่ว่าพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีข่าวล่าสุดก็มานะคุณอรวรรณท่านผู้ชมรู้ฟังว่ากระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนได้ประกาศออกมาแล้วว่า
อืม
เหยียนสือเหยียนสือลิ่ว หรือดูเหยียนสือหลิวก็แล้วแต่ละครับมันก็มีหลายชื่อมากคนนี้เลยตัวการสำคัญในการหลอกลวงนักแสดงจีนชิงชิงเนี่ยไปที่ชายแดนไทยเมียนมาตอนนี้
อืม
โดนจับกุมเรียบร้อยแล้วถูกจับกุมตัวแล้วและถูกส่งกลับเมืองจีนไปเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม หกแปด ที่ผ่านมานี่เอง ก็บอกว่านายคนนี้เนี่ย เป็นถ้าจะไปดูประวัตินี่นะปรากฏว่าเขามาจากครอบครัวยากจนนะออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปสู่วงการนักแสดงเป็นนักแสดงตัวประกอบ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหัวหน้านักแสดงตัวประกอบ แล้วก็มีการพยายามจะทำอาชีพเนี้ยเป็นผู้กำกับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่ประเภทแบบไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่อ่ะแต่ตอนหลังนี่ก็ดันหาลู่ทางเห็นลู่ทางก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการมาหลอกลวงตรงเนี้ยเออโดนจับตัวเรียบร้อยแล้วส่งกลับเมืองจีนเมื่อ
อืม
ยี่สิบห้า มกราคมเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงความมั่นคงสาธารณะบอกว่ายังมี ยี่สิบ กว่าคนให้ไทยช่วยจับกุมด้วยเนี่ยอันนี้เราต้องรอดูฝีมือตำรวจไทยแล้วว่าเขาจับตัวการใหญ่ได้แล้วที่หลอกลวงแต่ลูกน้องที่ยังอยู่ในกระบวนการยังจับไม่ได้ยังอยู่ในเมืองไทยเราจะจับได้หรือเปล่าครับ
คนหนึ่งที่ไปดูก็ต้องบอกว่ามีเรื่องของ จีนอยู่ด้วยนะคะปัญหาจีนเทาเนี่ยก็คือ
อืม อืม
สภานะคะในชุดของกรรมาธิการ
อืม
กรรมาธิการความมั่นคงนะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนะคะแกลงพื้นที่ไปพอดีนะคะไปจริงๆไม่น่าจะพอดีอ่ะเขาตั้งใจไปดูเพราะมันมีเรื่องของจีนเทาปัญหาการขายไฟฟ้าฝั่งนู้นแล้วก็ยังมีเรื่องว้าแดงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่
ในส่วนของปัญหาเรื่องของกรณีที่เกี่ยวเนื่องที่บอกว่าการที่ฝั่งนู้นสว่างไสวอยู่ได้ด้วยเนี่ยมันก็ด้วยมาจากลมใต้ปีกของประเทศไทยนะที่ทำให้เขาเนี่ย
อืม อืม อืม
มีทั้ง เสบียงกลางมีทั้งพลังงานใช้กันเนี่ยนะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้รังสิมันต์โรมที่
ครับ
ลงพื้นที่อยู่นะคะแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้มีการพูดถึงประเด็นปัญหาที่เขาเนี่ยมีการตรวจสอบตั้งแต่การ เรียกนะคะคนของกฟกฟภการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกฟภเนี่ยมาสอบถามกันในกรรมาธิการแล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นประเด็นจนทำให้คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาตอบโต้บอกเอ้ยเขาตัดไปแล้วนะคือในแง่ของการค้าขายไฟให้กับฝั่งนู้นเนี่ยมีการพบว่าไปใช้ในทางไม่ถูกต้องก็ตัดไปแล้วแต่มันก็มีการเปิดประเด็นในเวลาต่อมาอีกว่าแต่มันมีเรื่องของการทำผ่านนอมินี
ครับ อืม ครับ อืมอืม
มันก็ยังขายให้อยู่ดีแหละแต่มันมีนอมินีขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เอาเป็นว่านะคะในส่วนของคุณรังสิมันต์เมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าเอ่อถ้ามันจะมีมันก็เป็นประเด็นนะคะตรงที่ว่านะคะคือกฟภเนี่ยนะคะ
อืม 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 อืม
อาจจะตกอยู่ในฐานะที่ถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดในเรื่องของการฟอกเงินนะคะ
อืม
ชั้นตำรวจมีความเห็นไม่ฟ้องแต่อันนี้มันกลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าอำนาจจะอยู่ที่อัยการเรื่องของการจะส่งฟ้องหรือไม่ต่อไป
อืม
แล้วอัยการสูงสุดก็ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร
อืม
เข้าใจว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่นะคะ นักข่าวก็เลยถามบอกว่าตามข้อกฎหมายการซื้อขายไฟฟ้าจำเป็นหรือไม่ว่าต้องเป็นการกระทำระหว่างรัฐต่อรัฐเท่านั้นคุณรังสิมันต์บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐต่อรัฐในแบบเก่าไงตอนนี้มันมีบริษัทคู่สัญญากฟภแม่สายกับบริษัทอัลลัวคือมันมีบริษัทตัวกลางขึ้นมาคุณวิเชษฐ์
อืม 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 อ่าฮะ
บริษัทนี้นะคะมีหลายธุรกิจที่ทำอยู่ทั้งคาสิโนแล้วพาคนไปเล่นที่นั่นนะคะเอ่อแล้วการจะไปฝั่งนู้นได้มันก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากฝั่งท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กด้วยอันนี้คือตัวประเด็นที่เคยมีว่าขายไม่ได้แบบว่าการไฟฟ้าจะทำได้ก็คือขายรัฐต่อรัฐเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ถูกต้องทำไม่ได้ทีนี้มันก็มีลักษณะของการ
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ทำผ่านตัวแทนมีบริษัทที่ทำแทนเนี่ยคุณวิเชษฐ์นะคะก็มานะคะแล้วก็บอกว่าในส่วนของ
อืม ครับ
ประเด็นนะคะที่มีขึ้นมาเนี่ยก็คือการที่มีบริษัทที่
ครับ
มาทำหน้าที่นะคะเป็นตัวแทนกันนี่แหละก็มีชื่อเปิดขึ้นมาว่าชื่อ Atra Electric นะคะซึ่งทางการไฟฟ้าฝั่งท่าขี้เหล็กคือฝั่งพม่าเนี่ยเป็นคนเสนอมานะคะแต่ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีตัวกลางซึ่งเป็นคนไทยนะคะส่วนกรณีที่แม่สอดนะคะอีกจุดหนึ่งก็บอกว่าตัวกลางของเรื่องของไฟฟ้าที่ไปขายฝั่งนู้นได้ก็คือคนที่เป็นตัวกลางของกะเหรี่ยง
ครับ อืม
บี จี เอฟ
อืม
นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในสิ่งที่ที่ทางคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกว่านะคะ วิธีคิดแบบรัฐบาลบอกว่าการขายไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องรัฐต่อรัฐนะคะนั่นหมายความว่าถ้ารัฐต่อรัฐรัฐบาลกลางของพม่า
อืม อืม
ควรจะเป็นคนเซ็นสิ เวลามีปัญหารัฐบาลเมียนมาหรือพม่าเนี่ยก็ควรจะตัดสินใจได้แต่เอาเข้าจริงก็อย่างที่ทราบกันว่ารัฐบาลทหารพม่าหรือรัฐบาลทหารเมียนมามันไม่มีอำนาจตรงจุดนั้นเพราะจุดตรงนั้นเป็นพื้นที่อิทธิพลของชนกลุ่มน้อย
อืม ครับ อืม
แล้วอย่างนี้จะมาเรียกว่ารัฐต่อรัฐได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางคุณรังสิมันเนี่ยบอกว่ามันเป็นลักษณะของรัฐซ้อนรัฐ
อืม ครับ อืม อืม
พื้นที่ที่มีปัญหามีผู้อิทธิพลไม่ใช่รัฐบาลกลางนะคะอันนี้ก็เลยมีประเด็นกันเกิดขึ้นมานะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันก็ต้องคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นประเด็นปัญหาที่กระทบกับความมั่นคงของประเทศการไฟฟ้าก็ต้องตัดได้เลยสิหมายถึงตัดไฟนะคะ
ครับ อืม อืม
เรื่องที่ง่ายแต่ทำไมไม่เกิดขึ้น ทั้งๆที่สิ่งแรกที่ควรทำคือการตัดไฟนะคะเพราะว่าปัญหานี้ทำให้เกิดความเดือดร้อนและเสียหายนะคะและไทยก็ได้รับผลกระทบด้วยบอกว่าถ้าไฟฟ้าคืออาหารเราต้องการให้อาหารคนที่มาทำร้ายเราใช่หรือไม่หรือมาหลอกลวงคนไทยแล้วกลายเป็นการค้ามนุษย์การบอกว่าขายไฟไปแล้วแล้วไม่สนใจว่าเขาจะให้ใครต่อนั้น
อืม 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 อืม
เป็นวิธีคิดของการไม่แก้ปัญหา
อืม
ไม่ใช่ขายแล้วแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะบอกว่าในเมื่อผู้ร้ายหมายถึงว่าเรื่องของอาชญากรรมฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
จ้องเล่นงานคนไทยอยู่ก็ต้องตัดอาหารออกไปนะคะก็ต้องทำในจุดนี้เพื่อให้อาชญากรข้ามชาติเหล่านั้นอ่อนแอ
อืม อืม อืม
ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็มีการทักขึ้นมาเรื่องของการมีฟรีวีซ่า
อืม
คุณรังสิมันบอกว่าสำหรับคนต่างชาติที่เกิดไปทางแม่สอดน่าจะมีเงื่อนไข นะคะ
อืม
ถ้าจะไปฝั่งนู้นก็ต้องมีการขออนุญาตอีกเป็นกรณีพิเศษไม่ใช่ให้ฟรีวีซ่าแล้วเดินทางได้ทั่วราชอาณาจักรได้แบบนี้เพราะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของเรานะคะแนวทางอีกแนวทางหนึ่งก็คือการปราบปรามต้องถอดบทเรียนเรื่องล้าวก่ายนะคะ
อืม อืม อืม
ว่ารัฐบาลจีนดำเนินการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมในพื้นที่ดังกล่าวอย่างไรนะคะก็ต้องพยายามใช้กลไกนะคะในประเทศนี้นะคะเพื่อ
อืม อืม
ทำให้ทุนเทาเนี่ยอ่อนแอให้เกิดขึ้นให้ได้แล้วก็มีการปราบปรามด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของเหยื่อที่ยังอยู่ในนั้นถ้าก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกว่ารัฐบาลพม่าเองก็เคยออกข่าวใช่ไหมว่าช่วยกลับไปได้ตั้งหลายพันคนแต่ตัวเลขจากเครือข่ายที่ทำเรื่องของประเด็นปัญหาค้ามนุษย์บอกว่ามีตั้ง
อืม ครับ
ห้าหมื่น กว่าคนนะกระจายไปในหลายๆเมืองทั้งเมืองเก่าเมืองเกิดใหม่เนี่ยนะคะรังสิมันโรมบอกยังไงบอกว่ากรณีคนที่ไปเป็นเหยื่อในฝั่งเมียวดีจำนวนมากแต่ทางการไทยอาจจะช่วยเป็นรายๆเนี่ยนะคะคุณรังสิมันบอกว่าใครไม่ดังก็ไม่ช่วยเหรอการหาทางช่วยเหลือเหยื่อที่ไม่ระบุโลเคชั่นก็ไม่มีนะคะเอาเป็นว่าจริงๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเครือข่ายพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะอ่ะก็เดี๋ยวคงจะเป็นประเด็นที่น่าจะต้องจับตาในวันสองวันนี้หลังจากที่ระดับรัฐมนตรีของจีนจะเข้าพื้นที่ไปนะคะคุณวิเชษฐ์ค่ะ
อืม อืม ครับ อืม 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 เพื่อวันจริงยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่ไทยเราเป็นข่าวตอนนี้ไปต่างประเทศแล้ว ก็คือเรื่องของเจ้าพ่อนักพนันออนไลน์และฉ้อโกงที่รัฐบาลจีนเนี่ยขอความร่วมมือตำรวจสากลและไทยเนี่ยแล้วก็จับกุมได้ด้วยนะเป็นรายใหญ่เลยติดคุกอยู่ในเมืองไทยปรากฏว่าทนายความร้องบอกว่าอยู่ในคุกเมืองไทยเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า อืม
มีการทารุณกรรมนะทารุณโหดร้ายในคุกของประเทศไทยห้ามติดต่อกับครอบครัวโอ้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นข่าวไปในต่างประเทศและคนคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าพ่อพนันออนไลน์รายใหญ่ที่จีนต้องการตัวเนี่ยถูกจับกุมในเมืองไทยไทยจับได้นะฮะ นะแล้วก็ขังคุกอยู่ในเมืองไทยตอนนี้โอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกว่าถ้าเราไม่จัดการให้ดีแล้วเสียหายได้อีกด้านหนึ่งนะเพราะว่าข่าวนั้นบอกไปต่างประเทศคืออย่างนี้
อืม
คือเชอจื้อเจียงเนี่ย
อืม
เป็นชาวจีนนะที่ถือสัญชาติกัมพูชาด้วยคือเดี๋ยวนี้พวกจีนเทาทั้งหลายก็มีพาสปอร์ตหลายใบใช่ไหมคุณรวัฒน์
ใช่
ก็มีทั้งจีนมีทั้งกัมพูชามีทั้งประเทศในแถบโน่นเลยนะที่ก็ฟอกเงินกันเลยนะ เชอจื้อเจียงเนี่ย ถือสัญชาติกัมพูชาถูก ทางการจีนเนี่ยนะ ปักกิ่งเนี่ยขอความร่วมมือนะตำรวจสากลและตำรวจไทยนะ ในการจับกลุ่มเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่ทางจีนต้องการตัวทำผิดสองเรื่องใหญ่เลยก็คือเปิดธุรกิจพนันออนไลน์ผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของเราเนี่ยร่ำร่ำจะแหมจะให้พนันออนไลน์ขึ้นมาอยู่บนดินนะให้ถูกกฎหมาย แต่จีนบอกว่าของเขาเนี่ยธุรกิจพนันออนไลน์เป็นสิ่งผิดกฎหมายอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย เชอชื่อเจียงเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาเรื่องทำผิดโทรคมนาคมอันนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเนี่ยแหละ call center อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็เลยทำให้มีความร่วมมือกันแล้วก็จับกลุ่มนะชื่อชื่อเจียงได้ที่ประเทศไทยและปัจจุบันเนี่ยเขาก็ติดคุกอยู่ในเมืองไทยเนี่ยคุณรวันทีนี้จีนเนี่ยเขาพยายามทำเรื่องดำเนินการกับไทยขอให้ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเพื่อกลับไปดำเนินคดีในเมืองจีนเรื่องอยู่ในกระบวนการอยู่ตอนนี้ทีนี้มันมีประเด็นที่ว่ารอยเตอร์ในรายงานว่า ทนายความของนายเชอชื่อเจียงเนี่ยนะ ซึ่งเป็นเจ้าพ่อวงการพนันออนไลน์ชื่อดังที่โดนคุมขังอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ก็บอกว่าร้องเรียนไปยังรอยเตอร์ร้องเรียนไปยังอินเตอร์โพลบอกว่าลูกความเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมในเรือนจำประเทศไทย นะครับและจดหมายทนายความระบุในจดหมายที่ร้องต่อตำรวจสากลด้วยว่า ลูกความของเขาเนี่ยถูกกระทำรุนแรงจนไม่สามารถยืนได้และต้องพบกับเจ้าหน้าที่ทางการจีนที่เขาไม่ต้องการแสดงว่าเจ้าหน้าที่จีนมาเมืองไทยมาเจอบ่อยนะเพื่อสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็ยังบอกต่อว่าในจดหมายที่ส่งให้อินเตอร์โพลเนี่ยเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะแล้วก็ส่งให้รอยเตอร์ด้วยนั้นเนี่ยก็บอกว่าลูกความเขาเนี่ยถูกคุมขังเดี่ยวล่ามโซ่ และไม่ได้รับการรักษาด้วยยารักษาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังและไม่สามารถติดต่อครอบครัวได้ต้องย้ำนะคุณรอนว่านี่เป็นการกล่าวอ้างฝ่ายเดียวของทนายความนะของเจ้าพ่อพนันออนไลน์คนนี้นะข้อเท็จจริงไม่รู้เป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์เราจะต้องออกมาชี้แจงนะครับซึ่ง ทนายความที่เป็นฝรั่งนะเขาใช้ฝรั่งเป็นทนายความนะครับก็บอกว่า ลูกความเขาถูกปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมเป็นพิเศษและถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนจากกระบวนการปัจจัยเหล่านี้ทำให้กังวลต่อชีวิตและของลูกความเป็นอย่างมากว่าจะไม่ปลอดภัย กระทรวงต่างประเทศของจีนเนี่ยกล่าวกับรอยเตอร์บอกว่า ในในคนนี้เป็นพลเมืองจีนเป็นบุคคลสำคัญในคดีพนันออนไลน์และฉ้อโกงโทรคมนาคมและระบุหลักฐานที่เอาผิดเขาอย่างชัดเจนว่ามีหลักฐานชัดเจนเพราะฉะนั้นการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นเป็นความสำคัญที่จะให้ความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนนะซึ่งมีกฎหมายบังคับใช้อยู่แล้วซึ่งทนายความเนี่ยกำลังยื่นอุทธรณ์คำสั่งตัดสินส่งผู้ร้ายข้ามแดนของศาลไทยนะ
อืม
ก็แสดงว่าศาลไทยตัดสินแล้วคุณอรให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้แต่ทนายความก็ไม่ยอมโดยเขาอ้างเหตุผลอย่างที่ว่านี่แหละแล้วก็ส่งไปที่อินเตอร์โพลและส่งไปที่รอยเตอร์เพื่อร้องเรียนว่ามีการกระทำดังกล่าวแล้วก็พยายามจะทำให้เห็นว่านี่เป็นเรื่องแรงจูงใจทางการเมืองคือถ้าเป็นเรื่องการเมืองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็ส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่ได้เพราะฉะนั้นกระทรวงยุติธรรมมีข่าวว่ากระทรวงยุติธรรมไทยปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนะและส่งคำถามต่อไปยังกรมราชทัณฑ์ซึ่งยังไม่ได้รับการตอบกลับโดยทันทีนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เราก็รอดูนะครับพอข่าวนี้ออกไปถึงรอยเตอร์แล้วเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมบ้านเรากรมราชทัณฑ์เนี่ยอาจจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงข้อกล่าวหาที่เขาว่านั้นจริงหรือเปล่าคุณนวัฒน์
อืมนะต้องรอดูต่อไปนะแต่ว่าความที่พอประวัติประวัติเส้นทางของเขามันมันออกมาทางมืดมืดเทาๆนะไอ้เราจะปักใจเชื่อในข้อร้องเรียนร้องทุกข์ของเขาบางทีมันก็ยังห้าสิบห้าสิบนะคะ
ครับ อืม เออ เออ ใช่
ก็เอาเป็นว่าต้องมีการตรวจสอบแล้วกันเพราะว่าก็ถือว่าเป็นตัวการสำคัญนะคะที่เป็นหนึ่งในการสร้างความร่ำรวยและรุ่งเรืองในทางที่ผิดนะหลอกลวงผู้คนไปทุกข์ทรมานเสียเงินเสียทองหรือกระทั่งเสียชีวิตไปเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่แน่นอนนะคะก็ต้องดูกันนะคะข่าวนี้ก็เลยเป็นประเด็นกันขึ้นมาอีกส่วนเรื่องนี้นะคะก็คือเพิ่มเติมจากที่เมื่อกี้ที่บอกว่า
อืม อืม เออ เออ ใช่ อืม ครับ อืม ครับ
ตกลงเนี่ยนะคะเมื่อกี้ทาง คุณภาสกรก็บอกเอ้ย
อืม
ถ้าเอาจากคนที่จับมาได้เนี่ยไล่เลียงเส้นทางไปเนี่ยนะก็จะรู้แล้วว่ามันใครเกี่ยวข้องบ้างเนี่ยแต่อย่างที่บอกอะนะ
อืม ครับ
ไอ้เรื่องการที่เขาอยู่ได้เพราะเราเนี่ยนะคะมันก็เป็นประเด็นที่ต้องทบทวนกันเหมือนกันนะต้องมาดูทางฝั่งนักวิชาการนะคะก็ต้องเป็นเป็นนักวิชาการที่จับเรื่องนี้มาตลอดนะคุณเชษฐ์อย่างที่บอกก็ได้เป็นข้อมูลให้กับทางมหาดไทยซึ่ง
อืม อืม ครับ ครับ
นะคะดูแลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทางกฟผ.เองถ้าจะมีการประชุมกันในส่วนของบอร์ดนะทบทวนกับการทำธุรกิจเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญว่าธุรกิจทุกอย่างและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจมันก็ต้องควรมีธรรมาภิบาลในการทำด้วยนะไม่เพียงแต่แค่จะเป็นการต้องมีกฎระเบียบอื่นๆในทางกฎหมายที่ต้องยึดถือแล้วเนี่ยนะคะคืออย่างที่บอกอ่ะถ้าบางทีเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่า
อืม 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 ครับ อืม ใช่ อืม
เอ่อเรามีหน้าที่ขายนะ
ครับ
แล้วแล้วการทำสัญญงสัญญาซื้อขายกันก็ทำอย่างถูกต้องเราก็ขายไปโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าขายไปแล้วเขาไปทำอะไรต่อเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เราต้องรู้เท่าทันอะไรเพราะอย่างที่บอกว่าเอ้ยขายกับเขาเนี่ยมันไม่มีมันต้องขายรัฐต่อรัฐเนี่ยนะคะ
อืม
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยประเด็นเนี้ยคือปรากฏว่ามันมีคนที่ทำเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีประเด็นว่ารัฐบาลกลางของพม่าเนี่ยเขาเป็นรัฐซ้อนรัฐเขาทำกับเราตรงไม่ได้มันมีบริษัทที่บอกว่าเป็นบริษัทเหมือนนายหน้านะคุณวิเชษฐ์ที่มีการเปิดโปงนะอันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็บอกว่ามันมีบริษัทที่เป็นนายหน้าที่มีส่วนเชื่อมโยงกับแก๊ง
ครับ อืม ครับ
คอลเซ็นเตอร์ชื่อบริษัท เอส วาย เอ็ม ที จำกัด
อืม
เอส วาย เอ็ม ที นี้เนี่ยมีกรรมการผู้จัดการที่ชื่อว่าพันตรีเต่งวินนะคะเป็นคนมาลงนามซื้อขายไฟกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะซึ่งแม้คุณอนุทินจะบอกว่า
ครับ
เขาจะไปส่งใครหมายถึงเราขายแล้วขายกับการไฟฟ้าพม่าแล้วแต่เขาจะไปส่งใครเนี่ยมันเกินอำนาจอธิปไตยที่เราจะไปยุ่งได้เพราะว่าถ้าสมช.และกระทรวงการต่างประเทศตรวจสอบยืนยันให้กฟผ.ทำสัญญาซื้อขายไฟได้ก็ถือว่าจบนะคะแล้วเราก็ตัดไปแล้วนะคะจากสี่แห่งเหลืออยู่แค่สองแห่งนะคะที่ขาย
อืม ครับ อืม ครับ
ไฟกันไปอยู่ในขณะนี้เนี่ยเอาเป็นว่านะคะก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่จะได้ชื่อว่าเป็นบริษัทของรัฐบาล
ครับ
พม่าคนที่ให้สัมภาษณ์ยืนยันเรื่องนี้คืออาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสังคมศาสตร์ของมช.นะคะอาจารย์โพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก เอาไว้นะคะเรื่องที่บอกว่ากรณีกฟผ.ขายไฟให้พม่านะคะทั้งที่ ฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะที่ตรงข้ามกับแม่สอดพบพระแล้วก็ฝั่งที่ตรงข้ามกับแม่สายเนี่ยแล้วมันถูกเอาไปใช้ในธุรกิจสีดำนะคะอาจารย์อ้างอิงอย่างนี้ค่ะอาจารย์บอกว่านะคะหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องรัฐต่อรัฐจริงๆแล้วไม่ใช่หากไม่เข้าใจสถานการณ์ชายแดนฝั่งเมียนมาก็ควรจะศึกษาหาความรู้
อืม ครับ
อาจารย์ปิ่นแก้วบอกว่าเธอเคยให้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กฟผ.คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครายหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเขาระบุชัดว่ากรณีชายแดนเมียนมานั้นต่างไปจากฝั่งลาวพม่าเนี่ยพื้นที่การปกครองเป็นรัฐซ้อนรัฐรัฐบาลกลางไม่สามารถเข้ามาปกครองในพื้นที่ชนกลุ่มน้อยอย่างรัฐกะเหรี่ยงได้จึงไม่สามารถทำเป็นรัฐต่อรัฐได้รูปแบบการขายไฟฟ้าจึงเป็นการทำสัญญาผ่านตัวแทนหรือนอมินีหรือบริษัทของกะเหรี่ยง
อืม อืม
บี จี เอฟ นั่นก็คือบริษัทเอาชื่อย่อเลยนะ เอสวาย
ครับ
เอส เอ็ม ที วาย นี่แหละที่เป็นของพันตรีเต่งวินนี่แหละค่ะคุณวิเชษฐ์
อืม
เอส เอ็มที
ครับ
วาย เนี่ยนะคะคือสรุปแล้วเป็นนอมินีของกะเหรี่ยงที่ไปขอสัมปทานมาจากรัฐบาลกลางพม่ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเซ้งขาย
อืม
license ขายให้กับนอมินีฝั่งไทยนอมินีฝั่งไทยก็เข้าไปลงทุนในพื้นที่ฝั่งโน้นสร้างระบบไฟฟ้าให้จัดการเรื่องไฟให้กับเมืองสแกมเมอร์ตั้งแต่ติดตั้งเสาอุปกรณ์การจ่ายไฟดูแลตามระบบเมื่อมีปัญหาเก็บค่าค่าไฟเอามาส่งกฟผ.
อืม ครับ
นะคะการขายไฟในระบบนี้รัฐบาลกลางพม่าได้ค่าสัมปทานส่วนบริษัท บี จี เอฟ ได้ค่าเซ้งพื้นที่นอมินีไทยได้ค้ากำไรจากการชาร์จค่าไฟที่สูงลิ่วจากพวกอาชญากรจีนอาจารย์ปิ่นแก้วเลยบอกว่ากฟผ.ก็เป็นเสือนอนกินไม่ต้องทำอะไรรอรับค่าไฟจำนวนมหาศาลแต่ละเดือนอย่างเดียวแค่
ครับ อืม อืม
เค เค Park ใช้ไฟมากกว่า สิบ เมกะวัตต์ชเวโกโก แปด เมกะวัตต์ก่อนจะถูกตัดไฟในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเฉพาะรายได้ค่าไฟ เค เค Park แห่งเดียวเดือนพฤษภาเพียงเดือนเดียวนั้นสูงถึง สามสิบ ล้านบาทรายได้ทั้งปีลองคูณเข้าไปสิว่ากี่ร้อยล้านแล้วจะเข้าใจว่าเหตุใดการขายไฟกับมือสแกมเมอร์จึงเป็นเรื่องหอมหวานสำหรับทุกฝ่ายค่ะเอาประมาณนี้นี่คือจาก
อืม เออ
Facebook ของอาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีจากมช.นะคะ
อืม
ซึ่งมีข้อมูลเชิงลึกเลยทีเดียวและน่าจะมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าดิฉันนำเสนอเท่านี้ก่อนละกัน
อืม อืม